นิทานเรื่องไก่ชนกับนกอินทรี เอกอีเอกเอกเช้าแล้วจ้า Good morning เสียงไก่หนุ่มขันรับเช้าวันใหม่ ปลุกไก่ตัวเล็กตัวน้อยให้ออกมาคุ้ยเขี่ยหากินเช่นทุกวัน แต่วันนี้โรงนาแห่งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป เมื่อเจ้าไก่ชนส่งเสียงใหญ่ทุ้มเข้าแทรกอย่างไม่ไว้หน้าไก่หนุ่ม โอกอีโอกโอก เจ้าน่ะไม่เก่งพอที่จะเป็นหัวหน้าฝูงหรอกต้องอย่างข้านี่สิ ตัวใหญ่แข็งแรงและสง่ากว่าเจ้าตั้งเยอะ จนไก่หนุ่มทนไม่ไหวโต้กลับไปเฮ้ที่ข้าได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าฝูง ไม่ใช่เพราะข้าเก่งที่สุด แต่เพราะข้ามีคุณธรรมตั้งหากเล่า เจ้าไก่ชนได้ยินดังนั้นก็โกรธจัด ไล่จิกตีไก่หนุ่มจนบาดเจ็บ ฝ่ายไก่หนุ่มก็สู้สุดกำลัง แต่ด้วยรูปร่างที่เล็กกว่าจึงพ่ายแพ้ให้แก่ไก่ชน และถูกขับออกไปนอกโรงนา ท่ามกลางความเสียใจของบรรดาไก่น้อยไก่ใหญ่ที่เห็นเหตุการณ์แต่ไม่อาจช่วยเหลือได้ เจ้าไก่ชนตัวร้ายเมื่อได้รับชัยชนะ ก็ประกาศตัวเป็นหัวหน้าฝูงตัวใหม่ทันที มันตีปีกพึบพับพึบพับพึบพับ บินขึ้นไปบนหลังคาโรงนา แล้วก็โกงคอขัน โอกอีโอกโอก ดังลั่นไปทั่วโรงนา และด้วยเสียงอันดังนั้นเองทำให้นกอินทรีที่บินผ่านมาได้ยินเข้า มันเห็นไก่ตัวใหญ่ เนื้อแน่น ยืนเป็นเป้านิ่ง โดดเด่นอยู่บนหลังคา ไวเท่าความคิด มันโฉบลงมาที่เจ้าไก่ชนอย่างรวดเร็วฮึบ ขยุ่มเหยี่ยวของมันเอาไว้ในกรงเล็บอันแหลมคม แล้วบินหายลับตาไป เฮ้ย ดูนั่นสิ ไก่น้อยไก่ใหญ่ต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็โล่งใจที่ไม่ต้องตกอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าไก่วายร้าย เมื่อเจ้าไก่ชนจากไป ฝูงไก่ทั้งหลายก็ออกมาตามหาไก่หนุ่มให้กลับมาเป็นหัวหน้าฝูงดังเดิม และอยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา ความอวดเก่งและทำตัวเด่นเกินไป อาจนำภัยมาสู่ตนเองได้นะครับ คุณหนู